I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ร้านนี้จริงๆแล้วเปิดปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ครับ เปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ถ้าเมนูที่แนะนำเลยถ้าคนจะมาทานจะมาตามทานที่นี่คือแนะนำอะไรดีครับ
ครับ เป็นข้าวผัดหมูทอดเลยครับของที่ร้าน
ข้าวผัดหมูทอดคือเมนูแนะนำเลยโอเค
ใช่ครับ เมนูยอดฮิตเลยครับ
โอเคสวัสดีครับทุกคนผมตัว LT Journey นะครับวันนี้มาเปิดคลิปริมถนนเลยเพราะว่าวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับร้านอร่อยนครปฐมอีกหนึ่งร้านนะฮะร้านนี้ชื่อว่าข้าวผัดภูเขาไฟเมนูจุดขายเขาคือจะมีข้าวผัดที่น่าทานมากเลยฮะร้านนี้จะอยู่ในซอยนะครับ แต่อยู่ไม่ไกลจากองค์พระเราสามารถจอดรถที่องค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็เดินมาได้เลยครับอยู่ตรงเส้นต้นสนฮะยังไงเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดของเพจแล้วก็อ่า Google Map ไว้ให้ทุกคนดูเหมือนคลิปทั่วคลิปอื่นๆที่ผมทำไว้นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าว่า บรรยากาศในร้านเป็นยังไงเป็นร้านเล็กๆครับแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยร้านเล็กๆในจังหวัดนครปฐมเนี่ยมีเมนูที่อร่อยซ่อนอยู่เยอะมากเลยฮะไปไปดูด้านในกัน
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสถาพรรอดน้อยครับ ชื่อเล่นชื่อตูมนะครับ เป็นเจ้าของร้านข้าวผัดภูเขาไฟนะครับ
โอเค ร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับนี่
ประมาณเจ็ดเดือนถึงแปดเดือนแล้วครับ
หน้าร้านก็จะมีแบบไลน์แมนมารอด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เยอะเลยครับ
ต้องไลน์แมน
เดี๋ยวเรามา ลองสั่งอาหารแล้วลองทานกันดีกว่าว่าเมนูที่นี่นี่หน้าตาเป็นยังไงแล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้างนะฮะไป อยู่ในร้านตอนนี้คือกลิ่นหอมมากทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะออกมาหน้าตาเป็นไงนะฮะ เดี๋ยวผมสั่งอาหารแป๊บนึง
ยังต้องผัดตัวข้าวก่อนนะครับ
อ๋อ ทุกคนเมนูที่สั่งได้แล้วนะฮะนี่มี ข้าวหน้าปลาย่างเลยดูดิ ปลาตัวใหญ่มากเลยฮะอันนี้เป็นเมนูที่เขาแนะนำเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูใหม่ที่เขาเพิ่งคิดมาไม่นานนี้เป็นข้าวผัดหมูทอดนะทุกคนดูหมูชิ้นใหญ่มากบังข้าวมามิดอ่ะจานนึงอ่ะ แล้วก็จะมีเนี่ยฮะอันนี้เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูดีกว่ามันยกยากมันจะเป็นอา อะไรอะก๋วยจั๊บ หม้อไฟ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ดูอันนี้ก็น่ากินครับ เดี๋ยวเรามาลองทานกันดูฮะ เริ่มด้วยอะไรดีแล้วเนี่ยเริ่มด้วย ข้าวผัดก่อนดีกว่าเรามาชิมข้าวผัดเขาก่อนว่า อ่ารสข้าวผัดเขาเป็นยังไงบ้างนะทุกคน อืม มันได้กลิ่นของแบบ เหมือนกระทะไม่ไหม้เลย มันอร่อยมากนะมันหอมมันกลิ่นความหอมของกระทะ อธิบายไม่ถูก อร่อยมากอะ ขอจะกินกับมีซอสนี่นะทุกคน เดี๋ยวลองหมูดูบ้างเนาะ อันนี้เป็นหมูทอดของสูตรของที่นี่นะทุกคน อืม นุ่ม ข้างในแล้วก็กรอบข้างนอก ใครที่ชอบกินพวกทรงอาหารญี่ปุ่นนะเป็นพวกหมูทอดกุ้งเทมปุระอะไรเงี้ย อันนี้ให้ให้ feel ให้รสประมาณนั้นเลย แต่ที่ผมชอบอ่ะอย่างที่บอกว่าจุดเด่นของที่เนี่ยคือ ข้าวผัดใช่ไหมทุกคน ข้าวผัดคือหอมมาก เนี่ยทุกคนคราวนี้เป็นเมนูข้าวผัด ปลาซาบะย่างนะทุกคนน่ากินมากเลย เขาใช้ปลาตัวใหญ่มากเลยนะ แล้วข้าวผัดหนึ่งจานเนี่ยที่นี่ราคาแบบโอเคมากนะถ้าเทียบกับปริมาณที่ได้เนี่ย มาเดี๋ยวเราลองมาชิมข้าวผัด ปลาซาบะย่างกัน โห อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนะไม่รู้จะได้ยินไหมอ่ะ ปลานี่คือกรอบมากนะ เนี่ย อืมหอม อืม ดีงามมาก เขาก็จะมีซอสอย่างนี้ให้เราเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคนเป็นซอสราดเงี้ย เหมือนเป็นซีอิ๊วกินกับปลาซาบะคล้ายซีอิ๊วหวานอ่ะ แต่อย่างที่บอกอ่ะจุดเด่นของที่เนี่ยนะคือเป็น ข้าวผัดครับข้าวผัดข้าวผัดได้หอมแล้วก็อร่อยมากอ่ะมันมีกลิ่นของความเป็นกระทะไม่ไหม้เล็กๆที่มันเป็นเสน่ห์ของข้าวผัดอ่ะ เม็ดข้าวผัดนี่คือแบบดีอ่ะไม่อมน้ำมันนะทุกคน ก็เหลืออีกหนึ่งเมนู อันนี้จะเป็นอ่า ก๋วยจั๊บหม้อไฟนะทุกคน นี่ก๋วยจั๊บหม้อไฟ นี่ผมตักมาใส่ถ้วยนะ มีไข่มี เครื่องอะไรเยอะแยะมากเลยทุกคน อืมลืมหมูกรอบ ดูชิ้นหมูกรอบที่เขาใส่นะ เห็นไหม ชิ้นใหญ่ๆเลยอ่ะ หมูกรอบเด็ดมาก เขามีเป็นเครื่องเนี่ยเยอะแยะมากมายผมไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างแต่เยอะมากอ่ะ เป็นก๋วยจั๊บที่หอมมาก นี่คือยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ เด็ดทุกคนก็เนี่ยสามเมนูที่สั่งให้ทุกคนดูมี อ่า ข้าวผัดหมูทอดนะ แล้วก็ข้าวผัดปลาซาบะย่าง แล้วก็เป็นอ่า อะไรอ่ะ อันเนี้ย ก๋วยจั๊บหม้อไฟ ก็สามเมนูเนี้ยเพราะผมมาคนเดียวผมกินเยอะกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ถ้าใครมาร้านนี้ก็ลองมาดูนะ เมนูเขาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมจะถ่ายเมนูอินเสิร์ตให้ดูแล้วครับทุกคนก็ลองดูคร่าวๆก่อนก็ได้ว่าอยากกินอะไรนะฮะไปเดี๋ยวขอตัวกิน เมนูสามเมนูนี้ก่อน
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting.
ขอบคุณมากนะครับที่มาอุดหนุนของผมตั้ง ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ เปิด ทุกวันนะครับ เวลา แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับครับ
โอเคเป็นไงครับทุกคนสำหรับร้านข้าวผัดภูเขาไฟที่พาทุกคนมาดู ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยของจังหวัดนครปฐมนะครับ ใครที่มีโอกาสมาองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ อยู่ไม่ไกลกันครับ สามารถจอดรถในนี้ได้เลย แล้วก็เดินไปนิดนึงประมาณสักสองร้อยเมตรได้ครับ ก็จะไปเจอร้านที่พาทุกคนไปดู เมนูเขามีหลากหลายมากครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับ ร้านในจังหวัดนครปฐมเนี่ยแถวตัวเมืองเนี่ย ร้านที่อร่อยอร่อยเนี่ยบางทีไม่ได้เป็นร้านที่ใหญ่ มันจะเป็นร้านที่อยู่ตามตรอกซอกซอยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอีกอ่าหลายที่เลยครับ ยังไงทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ LT journey ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอีกหลายที่เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะทุกคน สวัสดีครับ
I know you told your friend you're